La ilaha illallah, 99 names of Allah. May Allah have mercy on me.
بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبوا من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมรายการอาหารใจมื้อเช้า พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เรื่องราวที่ได้คุยกับพี่น้องมาก็คือ เรื่องราวของการเตาบะห์ ที่มนุษย์ทุกคน จะต้อง ให้ลิ้นของท่าน เปียกด้วยกับการอิสติกฟาร์ เปียกด้วยกับการขอเตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮ์ เพราะอะไรครับเพราะว่าความผิดกับมนุษย์นั้น ถือว่าเป็นของคู่กัน แล้วก็ มนุษย์ทุกคนนอกจากท่านรอซูล ที่อัลลอฮ์ได้มะซูมได้ปกปักรักษาสิ่งที่เป็นความผิด แต่ว่ามนุษย์ธรรมดา นะครับอย่างกับพวกเราหรือคนก่อนจากเราก็ตาม มีความผิด แล้วก็ที่อัลลอฮ์สร้างมานั้นก็มีอยู่3ชนิดมีชัยฏอน มีมลาอิกะห์มีมนุษย์ ชัยฏอนก็คือทำผิด แล้วก็ไม่เตาบัตตัวไม่ขออิสติกฟาร์ และก็มลาอิกะห์ ก็คือทำในสิ่งที่เป็นความดีงามทั้งนั้น ส่วนมนุษย์ ก็ความผิดแล้วก็ความถูกมีของคู่กันอยู่ตลอดเวลา เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยพี่น้องครับ เราลืมอะไรลืมได้ แต่อย่าลืมการเตาบัตตัวต่อพระผู้เป็นเจ้า อย่าลืมการขออิสติฆฟาร์ต่อพระผู้เป็นเจ้า ยิ่งดูอาที่ผมได้กล่าวกับพี่น้องอยู่บ่อยครั้ง คือดูอาที่ปกป้องเราให้พ้นจากชิริก ในสิ่งที่เรารู้และก็สิ่งที่เราไม่รู้ เป็นเรื่องที่พี่น้องจะต้องขออยู่ตลอดเวลา เพราะเราไม่รู้ตัวว่าเราอาจจะพลาดพลั้ง ไปปรับทุกข์กับสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์หรือหัวใจมันเขวไปพี่น้องก็ต้องอ่านนะครับจะในกิยามุลเลนหรือว่าในสุญูดไม่เป็นไร อัลลอฮุมะอินนีอัสอะลุกะอันอุชริกะบิกะวะอานะอะลัม วะอัสตัฆฟิรุกะลิมาลาอะลัม พี่น้องครับ บาปใหญ่ๆเนี่ยเช่นบาปชิริกเนี่ย ถ้าท่านลืมเตาบะห์ หรือท่านไม่ท่องดุอาที่ผมได้ให้ไว้เนี่ยที่นบีได้บอกเอาไว้เนี่ย เราอาจจะจบชีวิตในสภาพที่ทำชิริกต่ออัลลอฮ์ไม่รู้ตัวสุดท้ายเราอาจจะอยู่ในนรกตลอดกาลเนื่องจากเราไม่ได้ขออิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮ์ไม่ได้ขอเตาบะห์ตัวต่ออัลลอฮ์ในเรื่องของการทำชิริก อัลลอฮุมะอินนีอาอูซุบิกะอันอุชริกะบิกะวะอานะอะลัมวะอัสตัฆฟิรุกะลิมาลาอะลัมนี่คือ สิ่งที่มนุษย์ทุกคนจะต้องขอแล้วก็จะต้องวิงวอน พี่น้องครับ เรื่องราวของฟิรอูน เป็นข้อคิด และก็เป็นสิ่งเตือนใจ ให้มนุษย์โลกในดุนยานี้ ดังนั้นเวลาเราขอกับอัลลอฮ์เนี่ย และก็อัลลอฮ์ยังไม่ให้หรือมันช้าไปเนี่ยพี่น้องภูมิใจเถอะครับ ทำไมล่ะครับเพราะอัลลอฮ์น่ะรู้หัวใจเรา ว่ากำลังนี้เราคิดอะไรอยู่ ในการที่อัลลอฮ์ไม่ให้นั้นเป็นผลดีกับเราเพราะอะไรครับถ้าให้กำลังเนี้ยให้ขอและให้เนี่ยอาจจะเป็นบ่าวที่ทรยศเหมือนกับฟิรอูน ก็ได้ เพราะทุกวันนี้มากมายก่ายกองครับพี่น้อง บุคคลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ริสกีกับเขาพอได้รับริสกีแล้วเนี่ยก็ทรยศต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้น บรรดาเหล่าซอฮาบะห์นี่ มากหลายครับที่บอกว่าฉันขอให้ว่าฉันขอกับอัลลอฮ์เท่านั้น อัลลอฮ์จะให้หรือไม่ให้ฉันไม่คำนึงแต่ว่าขอให้ขอกับพระผู้เป็นเจ้า ทำยังไง ให้หัวใจเราเป็นอย่างนั้น พี่น้องครับ การดำเนินชีวิตของผู้ศรัทธานั้น ผมจะอ่านบทความของอุลามะท่านหนึ่งได้เขียนเอาไว้ อินนัลกัยยิสะอัลอากิละ ฮุวัลลซียะดีดุนัฟซะฮู วะยะฮซิบุฮิซาบัลเมาต์ แท้ที่จริง บุคคลที่ฉลาด บุคคลที่มีความคิดดี นั่นคือบุคคลซึ่งที่ปัญญาเฉียบแหลมและเป็นบุคคลที่ตัวของเขานั้นน่ะนับถือศาสนาในสภาพที่ เขาคิดเขาสอบสวนตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่า ถ้าเขาจบชีวิตแล้วเนี่ย กำลังเนี้ย เขาจะเหลืออะไรในอาคิเราะห์ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่า เรื่องราว ของศาสนาเรื่องราวของการเตือนกันนั้น ถือว่าเป็นหน้าที่และเป็นความจำเป็น เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ การที่สังคมเนี่ยอยู่ในสภาพที่รวมกันแล้วเนี่ย ไม่มีการเรียนการสอนในเรื่องราวของศาสนาเนี่ย เป็นสังคมที่เป็นอันตรายมากๆพี่น้องครับยิ่งเรามีตำแหน่งหน้าที่ในกิจการงานของมุสลิม มีตำแหน่งหน้าที่รับตำแหน่งหน้าที่หรือเสนอตัวไปเป็นผู้นำเนี่ย แล้วก็ในมัสยิด ไม่มีการเรียนการสอน ไม่มีการอัมรุบินมารูฟวันนะฮยุอานินมุงกัด อบรมกันในสิ่งที่ดีสนับสนุนกันในสิ่งที่ดีและเตือนกันในสิ่งที่เป็นความชั่วร้ายไม่มี ทั้งที่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อทำขึ้นแล้วเนี่ยจะทำให้สังคมมุสลิมนั้นมีความรักกันในทางของอัลลอฮ์แต่ไม่ทำ และก็รู้ด้วยว่า ถ้าไม่มีการห้ามปรามกันในสิ่งที่เป็นความชั่วแล้วเนี่ยรู้ว่าความเลวร้ายมันจะเกิดขึ้นและสิ่งชั่วมันจะพัฒนาจนกระทั่งกลายเป็นการยอมรับเมื่อกลายเป็นการยอมรับแล้วเนี่ยสังคมอยู่กันอย่างไร พี่น้องต้องคิดนะว่ายุคเราที่เป็นพ่อคนแม่คนเนี่ยเจอวิกฤตขนาดนี้แล้วเนี่ยและยุคหลังจากเราจบชีวิตไปแล้วลูกหลานของเราจะอยู่อย่างไรถ้าเขาไม่มีความเข้าใจในเรื่องราวของศาสนาในเรื่องราวของศาสนาเพราะนั้นอันไกยิซุมันดานานับซะฮู วะอามิลาลิมาบะดันเมา คนฉลาด คนที่มีความคิดดีนั้นคือคนที่ทำอามันไว้เตรียมวันที่เขาจะจบชีวิต นั่นคือคนฉลาด พี่น้องครับถ้ามนุษย์ว่าเนี่ยฉลาดยังไงก็ช่าง ไม่เท่าคำพูดของรอซูล อัลไกยิซุ มันดานานับซะฮูวะอามิลาลิมาบะดันเมาบุคคลฉลาดบุคคลที่มีความคิดดีนั้นคือบุคคลซึ่งที่ ทำอามันไว้เตรียม ตัวที่จะตาย นะครับวัลอายิส คนอ่อนแอล่ะ มานิตตบานับซะฮูฮาวาฮาวะตะมันนาอัลลอฮิลอามานี คนอ่อนแอคือคนที่ใช้ชีวิตในดุนยาในสภาพที่ตามอารมณ์ อารมณ์ต้องการอย่างไรความรู้สึกฮาวานัฟซูต้องการอย่างไรตามไปด้วย ทั้งที่เขาอยู่ในสภาพที่ไม่รับรู้และผินหลังให้กับศาสนา เขาบอกว่าเขาจบชีวิตเมื่อไหร่เขารอด ตามันนาอาลัลลอฮินอามานีหวังว่าอัลลอฮ์คงให้ความปลอดภัยกับเขาทั้งที่ไม่สนใจในเรื่องราวของศาสนา พี่น้องครับ โอกาสทองกำลังจะมาถึงพี่น้อง พี่น้องรู้ไหมว่าโอกาสทองจะมาถึงพี่น้องน่ะอะไร ผม นั่งนั่งมันก็ผุดขึ้นมาในหัวใจของผมว่า ถ้า ใครก็ตามที่มีนาสัก20ไร่นะครับแล้วก็ไร่ละ 30-40 ล้านเนี่ย นะขายแล้วก็แบ่งมรดกให้ลูก แล้วก็ที่เหลือเป็นของเราก็บริจาคนี่ไง งานเด็กกำพร้างานผู้ศรัทธาหลั่งน้ำใจกำลังจะมาถึงพี่น้องอีกไม่นานเนี่ย พี่น้องครับ วิกฤตที่เกิดขึ้นในโลกดุนยาในปัจจุบันนี้เนี่ย น่าจะเป็นข้อคิดน่าจะเป็นสิ่งเตือนใจให้กับเรา ว่าเรานี่อยู่กันไม่นานแล้วและลูกเราถ้าเราอยู่ไปและลูกหลานของเรา ในสภาพที่เราไม่ได้สนใจในเรื่องราวศาสนาของลูกๆเนี่ยท่านจะทำอย่างไรเพราะนั้นถึงบอกว่าทำไมผมจึงบอกว่าถ้ามีนาสัก20ไร่ไร่ละ 20-30 ล้านเนี่ย ขายเถอะครับ ก่อนที่ดุนยาจะไร้ค่า แล้วก็แบ่งมรดกให้กับลูก แล้วก็เหลือเป็นของเราก็ช่วยเหลือเด็กกำพร้า นะครับช่วยเหลือหญิงไม้ที่องค์กรของเรากำลัง พูดกำลังขอความเมตตาจากพี่น้อง เพราะว่า ทำไมล่ะครับผมจึงพูดคำนี้ออกมาพี่น้องคิดดูนะ วันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สร้างสรรพสิ่งต่างๆมาในโลกดุนยานี้ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์อัลลอฮ์ สร้างความเมตตามา100แห่งความเมตตา100แห่งความเมตตาพี่น้องครับ เอามาให้ในดุนยานี้เพียงหนึ่งเดียว เอามาให้ในดุนยานี้เพียงหนึ่งเดียวและ อีก99ล่ะพี่น้อง ให้ในดุนยาหนึ่งเดียวเนี่ยได้ทั้งคนปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ ได้ทั้งคนชั่วคนทรยศได้ทั้งคนดีให้แม้กระทั่งบรรดาสัตว์ต่างๆให้แม้กระทั่งยะฮูดและนาซอรอ และเราเป็นมุสลิมล่ะพี่น้อง โอกาสทองที่จะมาถึงกับเราอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เนี่ย ขอให้พี่น้องตั้งใจ ด้วยความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ที่จะช่วยเหลือเด็กกำพร้าและหญิงไม้ที่องค์กรศรัทธาชนที่ตั้งขึ้นมาเพื่อจะเป็นแกนกลางในการที่จะรับจากพี่น้องแล้วก็มาจ่ายให้กับเด็กยากไร้มาจ่ายให้กับคนยากจนที่ทางมูลนิธิศรัทธาชนดูแลเด็กกำพร้าอยู่ที่บ้านหาไทยรัก เพราะนั้นพี่น้องครับ กำลังนี้ท่านมีโอกาส ที่ผมพูดอยู่เสมอว่า คนที่ วิญญาณยังอยู่ในร่างเนี่ยผมถือว่าโอกาสทองอยู่กับเรา จริงไหมครับพี่น้อง ยังไงล่ะครับเราจะทำดียังไงก็ได้เราจะบริจาคให้เยอะอย่างไรก็ได้ที่อยู่ในกรอบ ของศาสนาบริจาคแล้วให้ตัวเองเหลืออยู่อัลลอฮ์ไม่ได้เอาเราหมดพี่น้องลองคิดสิครับ ซะกาตเนี่ยล้านละ 25,000 แล้วก็แผ่นดินของอัลลอฮ์ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เป็นของอัลลอฮ์หมดพี่น้องคิดให้ดีสิ ถ้าพี่น้องนั่งคิดแล้วก็วิเคราะห์อัลกุรอานพี่น้องจะทำได้ แต่ถ้าพี่น้องไม่วิเคราะห์พี่น้องไม่ตึกตองท่านทำยากครับ ตรงไหนล่ะครับพี่น้อง อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรญีม อินนัลลอฮัสตะรา มินัลมุมินีนะอัมฟุซะฮุมวะอัมวาละฮุมบิอันนะละฮุมุลญันนะห์อัลลอฮุอักบัร นี่คือ ผมต้องให้พี่น้องพิจารณาต้องให้พี่น้องตึกตอง อัลลอฮ์บอกว่า แท้ที่จริงอัลลอฮ์นั้นได้ซื้อไปแล้ว ซื้อจากใครครับซื้อจากคนมุมิน ซื้ออะไรครับ ซื้อตัวของเขา ซื้อทรัพย์ของเขา บิอันนาลาฮูมุนยันนะและเอาสวรรค์มาให้กับพวกเขา เอาผมถามนิดหนึ่ง พี่น้องครับ ไอ้สิ่งที่ เราได้มาจาก การทำธุรกิจ หรือการประกอบอาชีพบนแผ่นดินของอัลลอฮ์เนี่ย ถามว่าใครเป็นผู้ให้ พี่น้องทบทวนให้ดี ถามว่าใครเป็นผู้ให้ พี่น้องครับ ถ้าท่านคิดว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ให้นะ ท่านจะต้องเคลียร์หมดครับ เรื่องซะกาตเรื่องทรัพย์สินเงินทองมากมายก่ายกองที่จะให้การช่วยเหลือเด็กกำพร้าและหญิงม่ายและบุคคลที่กำลังได้รับความทุกข์ เพราะอะไรครับพี่น้อง เพราะว่า ท่านนบีบอกว่ามันนับฟะสะกรบันมินกรบิดดุนยา นับฟะซัลลอฮุกรบะตันมินกรบิยอมินกิยามะห์ ใคร ที่ได้บรรเทาความเดือดร้อนให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันในดุนยานี้ อัลลอฮ์จะบรรเทาให้กับเขาในวันอาคิเราะห์ พี่น้องครับ ลองทบทวนตัวเองดูสิว่า ในอดีตที่ผ่านมานะเราเคยตกอับในชีวิตไหม เราเคยได้รับการทดสอบจากอัลลอฮ์หนักๆไหม และในขณะที่เราได้รับกับการทดสอบจากอัลลอฮ์หนักๆนั้นน่ะ คิด ว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่ง มีใครสักคนหนึ่งหยิบยื่นให้การช่วยเหลือเรากำลังนั้น เราอาจจะบอกกับลูกว่าลูกเอ๋ยคนตระกูลนี้ลูกอย่าลืมนะเขามีบุญคุณกับเรามากมายก่ายกองเหลือเกิน ลูกอย่าลืมบุญคุณเขานะสั่งลูกสั่งหลานแต่ถ้าผู้ที่ให้อันนั้นยิ่งใหญ่กว่ามนุษย์ล่ะครับเป็นพระเจ้าเนี่ย ท่านจะทำได้ไหม กับสิ่งที่อัลลอฮ์ได้บอกดูนะครับอัลลอฮ์การที่อัลลอฮ์ให้เกียรติบ่าวของพระองค์ อินนัลลอฮัสตะรอมินันมุมินีนะอัมฟุซะฮุม วะอัมวาละฮุมบิอันนะละฮุมุลญันนะห์แท้ที่จริงอัลลอฮ์น่ะซื้อไปแล้วซื้อตัวเจ้า ซื้อทรัพย์ของเจ้าและเอาสวรรค์มาให้ ของใครครับของอัลลอฮ์ทั้งนั้นเลย เมื่อเรารู้ว่าเป็นของอัลลอฮ์ทั้งนั้นเลยเนี่ย พี่น้องครับ เงินซื้อสวรรค์ได้นะแต่ต้องซื้อตามกฎเกณฑ์ที่อัลลอฮ์และรอซูลบอก นะบางครั้ง10 บาท20 บาทเนี่ยเข้าสวรรค์ได้แต่มีกฎเกณฑ์ว่าหัวใจของเราและท่านทั้งหลาย ต้องบริสุทธิ์ต่อพระผู้เป็นเจ้าเพราะนั้น ที่บอกว่าให้พี่น้องเตาบัตตัวให้พี่น้องอิสติฆฟาร์กับความผิดที่ผ่านมาในอดีตเพราะมนุษย์เนี่ยคนเนี่ยเบาเนี่ยกับอัลลอฮ์พี่น้องจำไว้ว่าคำว่าสายไม่มี คำว่าสายไม่มีเรากับอัลลอฮ์ เพราะอะไรครับเปิดประตูเตาบัตและยังกว้างอยู่ ในรายงานบอกว่า40 ปีใช้ระยะการเดิน จากธรณีประตูหนึ่งถึงอีกธรณีประตูหนึ่งประตูเตาบัตยังเปิดอยู่แต่เราพยายามจะบีบให้แคบบีบให้แคบคืออะไร ผัดวันประกันพรุ่งยังหนุ่มแน่นยังมีทรัพย์ยังมีเงินทองป่วยก็เข้าโรงพยาบาลยังหนุ่มๆอัลลอฮ์ไม่ลัดคิวพี่น้องครับใครประกันได้ชีวิตของเราว่าจะไม่จบชีวิตตอนหนุ่มไม่มีใครประกันได้ครับอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
La ilaha illallah, 99 names of Allah. May Allah have mercy on me. والله الذي لا إله إلا هو.